สวัสดีครับ กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับเข้ามาอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับพลิกโลกแคป หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่เรามีเนี่ยจะเป็นตัวสีเทา ตัวรถปีเดียวกันไมล์เท่ากันเลยครับ หกพัน โลนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ warranty ร้านมีให้รถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการกำหนดในเรื่องตัวการเช็คระยะเนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลขึ้นไปนะครับเพราะนั้นนี้ยังไม่ถึงหมื่นโลการใช้งานสภาพทุกอย่างแบบนี้คือใหม่กริบรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนของตัวโฉมด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวโลโก้ที่เป็นแบบโครเมียมนะครับกระจังหน้าใหม่แต่ว่าตัดมงตัดหมอกอะไรพวกนี้ยังไม่มีมาให้มันจะมีหลายรุ่นเกรดรุ่นย่อยด้วยกันนะฮะแต่สำหรับเป็นตัวเกรดรุ่นย่อยนี้จะเป็นตัวเกรด S นะครับแล้วมันก็จะไล่ไปเรื่อยถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยน่าจะเป็นตัว Z นะครับแล้วก็พวกแบบ แอล ดี เอ อะไรประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะเป็น อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับเกียร์ออโต้แบบหก สปีดนะครับตัวเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเดิมๆเลยนะฮะสวยมากนะครับตัวหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงสี่ตัวนะครับน็อตตัวอื่นนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้นะครับคานหน้าแก้มข้างนะครับเดิมๆเลยสภาพสวยมากจริงๆครับแต่คราวนี้เนี่ยมันติดอยู่ที่ว่ามีในเรื่องตัวรอยปรงรอยเปื้อนอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นเรื่องปกตินะสำหรับตัวรถเข้าใหม่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆท่านที่หาตัวโฉมแบบนี้อยู่และต้องการใช้งานเป็นตัวเกียร์ออโต้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถสมัยใหม่มันก็จะมีตัวเกียร์ออโต้เข้ามาค่อนข้างที่จะรองรับเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวหรือว่าพวกแบบหัวเดียวก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ณปัจจุบันตอนเทคโนโลยีในการใช้งานคือมันค่อนข้างที่จะล้ำสมัยแล้วก็น่าใช้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ เอ บี เอส นะฮะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้เนี่ยส่วนของตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแม็กคันนี้เราใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด หยอดแดงนะฮะขอบสิบแปดนะครับแต่ว่าตัวยางเนี่ยจะเป็นซีรีส์ยางหนานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะข้างหน้านี้ประมาณสามนิ้วสอดกดให้จมลงกว่านี้ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับสีด้านข้างสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดกับเบ้ารองมือจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวแคปเนี่ยสามารถเปิดได้เก้าสิบองศาแต่ว่ารถแคปเนี่ยอย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับมันมีสองตัวเลือกให้เราได้เลือกกันอีกทีหนึ่งนั่นก็คือใส่ตู้กับใส่คอก ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการนะครับคราวนี้เนี่ยส่วนของตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวหยอดแดง แล้วก็ล้อยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับตัวด้านท้ายกันต่อครับอันนี้เนี่ยเสียอย่างเดียวนะครับอันได้มีการติหลายคลิปแล้วนะฮะมันเป็นมันไม่ใช่เป็นแบบตัวโลโก้นะครับจริงๆมันน่าจะเป็นตัวโลโก้มาให้นะครับมันจะมีการเพิ่มในเรื่องตัวออปชันนั่นคือระบบเบรกที่เป็นแบบ เอ บี เอส นะครับแล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะแล้วก็ในเรื่องตัวออปชันที่เป็นเพิ่มเข้ามาสำหรับตัวเกรดรุ่นย่อยที่เป็นตัว S เพราะว่า S นี่คือเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นแต่เราไม่ต้องไปคาดหวังแล้วว่ามันมี เอ บี เอส มาให้หมดอยู่แล้วตรงนี้แน่นอนนะครับแต่ตรงนี้มันยังเป็นตัวสติ๊กเกอร์อยู่จริงๆถ้าเกิดเป็นโลโก้มาให้จาก standard โรงงานเลยนี่อันถือว่าดีมากนะครับแต่จริงๆเนี่ยพวกของตรงของแต่งอะไรพวกนี้มันมีมารองรับเยอะส่วนใหญ่คนออกตัว S เพื่อว่าอะไรเอาไปปั้นเองเอาไปเสริมเองเอาไปทำด้วยตัวเราเองนะครับเพราะนั้นพวกนี้อะไรเล็กๆน้อยๆมันมีของแต่งพร้อมเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับส่วนสำหรับตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ นะครับแต่สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยนี้ดีครับอันนี้อันชอบเลยเพราะว่าในส่วนของตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเหมือนกับตัวโฉม สิบแปด สิบเก้า ที่เป็นตัวเกรดตัว Z เพราะว่าถ้าเกิดเชื่อมต่อบลูทูธได้ต้องเป็นตัว L กับตัว Z เท่านั้นอันนี้ให้มาแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นในนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะตัวแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะครับมีตัว shift up shift down ให้แล้วก็เพิ่มในเรื่องของช่วยลงทางลาดชัน หนึ่งจุดเก้า สมควรที่ต้องมีแบบนี้ครับช่วยลงทางลาดชันเนี่ยเพราะว่าในเรื่องตัวพละกำลังเนี่ยตัวเครื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวเครื่องบล็อกเล็กเพราะฉะนั้นตรงนี้มีการเสริมหรือว่าช่วยในเรื่องตัวกำลังตรงนี้ให้ในเรื่องตัวการขับขี่ที่ดีขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นนะเนี่ยถือว่าโอเคแต่คราวนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวเกียร์ออโต้แรงบิดจะสูงกว่าตัวเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านกุญแจเนี่ยก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับสำรองมีให้ครับพี่ๆครับแล้วก็ตัวปุ่ม auto start stop นะฮะแล้วก็ traction control นะครับอันนี้ใส่มาให้นะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามี central lock มองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับกระจกมองข้างนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับแล้วก็สับตัวเบาะนะฮะจะเป็นเบาะผ้าสีดำเบาะอันนี้ก็ดีครับเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวเบาะใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะผ้าหรือว่าเบาะหนังมันเป็นตัวเบาะที่ลักษณะใหญ่แล้วก็ปีกค่อนข้างที่กว้างกระชับกับสรีระของคนขับและก็คนนั่งข้างคนขับนะครับสุดท้ายนะฮะเลขไมล์นะฮะคันนี้ไมล์จะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โล โอ้โห ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับรถใหม่พร้อมใช้แบบนี้ใครมาก่อนได้ก่อนไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถมีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกันฟรีค่าจัดค่าโอนเดี๋ยวเราไปส่งกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัวแคป หนึ่งจุดเก้า ออโต้นะครับคราวนี้ในเรื่องตัวราคากันต่อนะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอสองอย่างหลักๆเลยฮะนะล่าสุดตอนนี้คือมีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ตรงนี้ฟรีดาวน์ได้เลยใส่ตู้ได้ใส่คอกได้จัดทรงได้เปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อมงล้อแม็กพวกนี้แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดรถสีขาวแบบนี้เนี่ยใส่ ที อี ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมยอดนิยมมันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยสำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ